สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่แฟนเพจพิชิตใจลูกวัยรุ่นทุกท่านนะครับ มาพบกันวันนี้นะครับกับไลฟ์ Facebook นะครับเพื่อที่จะแบ่งปันศาสตร์และศิลป์ในการเลี้ยงลูกวัยรุ่นนะครับผม วันนี้มาเจอกับทุกคนหลังจากที่ครั้งสุดท้ายนะครับ ได้มีโอกาสมาไลฟ์แล้วก็ ไม่ได้มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับเรื่องราววันนี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นหัวข้อที่หลายคน สนใจนะแล้วก็ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นมากๆเลยนะครับการเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขเนาะการที่เราจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราก็เรื่องขององค์ประกอบด้านอารมณ์ความรู้สึกความสุขความทุกข์เนี่ย ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยวันนี้ก็เลยเอาเทคนิคนะครับมาฝากกันว่าถ้าอยากจะเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขเราเลี้ยงไปเนี่ยเรา สุขสุขดิบดิบอะนะครับบางอารมณ์ก็สุขบางอารมณ์ก็ทุกข์ แล้ววันนี้ล่ะเราจะทำอย่างไรได้บ้างเพื่อให้เราเนี่ยมีความสุขได้มากขึ้นแน่นอน เชื่อได้ว่าทุกคนที่ฟังไลฟ์ Facebook ของผมนะครับไม่ว่าจะฟังเอ่อไม่ว่าจะฟังสดอยู่ตอนนี้เนาะหรือฟัง ย้อนหลังผ่าน YouTube Channel นะครับ ทุกคนล้วนมีความสุขและความทุกข์ปะปนกันไปอยู่แล้วเวลาที่เลี้ยงลูก แต่ก็คงจะดีมากนะครับถ้าเราสามารถมีความสุขได้มากกว่าความทุกข์นะ เพราะเพราะเวลาที่เราเลี้ยงอย่างมีความสุขหรือความทุกข์เนี่ยมันสะท้อนกลับไปที่ตัว ลูกของเราเสมอเลยนะครับ อ่ะโอเคตอนนี้ระบบเสียงแล้วก็ระบบภาพชัดเจนแล้วหรือเปล่าครับ
กลับไปที่ตัว ลูกของเราเสมอเลยนะครับ อ่ะโอเค
โอเคตอนนี้ผมทดลองระบบแล้วนะครับเสียงและภาพน่าจะชัดเจนกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มข้อแรกกันเลยนะฮะสิ่งแรกเลยนะฮะที่คุณจะต้องทำตามถ้าอยากจะเลี้ยงลูกวัยรุ่นอย่างมีความสุขนะคุณ ต่อไปเนี้ยทุกคุณทิ้งไปเลยคุณจะหยิบแต่ความสุขขึ้นมานะฮะคุณคุณจะเป็นไปได้คุณจะทำได้ก็ต่อเมื่อคุณประกอบไปด้วยสามองค์ประกอบต่อไปนี้นะ หนึ่ง หนึ่ง ผมว่าพ่อแม่ทุกคนน่ะอยากจะเลี้ยงลูกอย่างมีความสุข แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่าความสุขหน้าตาเป็นยังไง ไอ้คำว่าความสุขของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอีกเนาะ ข้อแรกที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนทำตามเลยก็คือจงกลับมาทบทวนความสุขของตนเอง กลับมาถามตนเองกลับมา ค้นหาความสุขไอ้นิยามของความสุขที่ตนเองวาดฝันไว้ซิว่าการเลี้ยงลูกแบบมีความสุขอ่ะมันเป็นยังไง เพราะความสุขของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน คุณพ่อคุณแม่ที่ผมเจอมาหลายร้อยหลายพันครอบครัว ความสุขที่เขานิยามก็คนละแบบ ดังนั้นความสุขของคุณอ่ะคืออะไรครับ หน้าตามันเป็นแบบไหน ทุกคนล้วนต้องการที่จะมีความสุขในชีวิต อยากจะเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขทั้งนั้นเลย แต่ไม่ใช่ทุกคนเลยนะที่จะนึกหน้าตาของความสุขนั้นออก สิ่งสำคัญที่ผมจะชวนทุกคนคิดก็คือ จงกลับมาทบทวนแล้วก็ใคร่ครวญตนเองอยู่เสมอ ทบทวนตนเองให้ออกให้ได้ว่าความสุขของฉันอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไง แล้ววิธีการที่จะทำให้ฉันมีความสุขมันมีอะไรบ้าง ไอความสุขที่ฉันพูดถึงอ่ะมันประกอบไปด้วยปัจจัยอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เคยถามตัวเองหรือเปล่า กลับมาใคร่ครวญตนเองดูว่าไอความสุขที่ฉันตั้งเป้าหมายไว้อะตอนนี้ฉันเดินอยู่ตรงไหนละ การกลับมาทบทวนแล้วก็ใคร่ครวญตนเอง มันเหมือนกับการที่เราก้มดู จี พี เอส อะนะครับ เวลาที่เราเดินทางไกล เราก็มักจะเหลือบสายตาไปดู จี พี เอส เสมอว่าเรามาถูกทางแล้วหรือเปล่า จี พี เอส บอกว่าให้เราเลี้ยวซ้ายไปทางทิศเหนือ ตอนนี้เราเผลอเลยซอยซ้ายที่เขาพูดถึงกันหรือเปล่า เราเลยซอยนี้ไปแล้ว แล้วเราต้องไปยูเทิร์นรถกลับมาไหม หรือว่ามันมีทางที่สามารถไปบรรจบกับเป้าหมายปลายทางที่เราตั้งไว้อีกหรือเปล่า ข้อแรกก็คือคุณอาจจะต้องกลับมาทบทวนใคร่ครวญตนเองก่อน บางคนอยากจะมาเชียงใหม่เชียงรายภาคเหนือนะครับ แต่เราก็ดันขับรถไปทางซีกตะวันออกเฉียงเหนือซะ ดังนั้นก็อาจจะถึงเป้าหมายช้าซะหน่อย เฉดฉันใดก็ฉันนั้น คุณรู้สึกว่าอยากจะเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขเนาะ ไอ้ความสุขที่ว่าเนี่ย ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วคำนี้มันเป็นอะไรที่มันเป็นนามธรรมมากๆเลยนะ มันเป็นอะไรที่บางทีแล้วถ้าเราไม่เคยนิยามหรือไม่เคยถามตัวเองเนี่ย มันก็ มันก็จะจับต้องไม่ได้ มันก็ไม่รู้ว่าอะไรคือความสุขนะ บางคน บางคน คุณพ่อคุณแม่บางท่านนะครับ พอกลับมาคบทบทวนตัวเอง มาใคร่ครวญตนเองว่า เอ๊ะ ไอ้นิยามความสุขสำหรับฉันมันคืออะไร สิ่งที่เขาต้องตกใจก็คือ เอ้ย ทุกวันนี้เขาก็อยู่ในนิยามของความสุขนั้นแล้วนี่ ฉันก็ on the way คือฉันก็อยู่บนเส้นทางของความสุขนั้นแล้วนี่นา แล้วฉันจะเผลอทุกข์ไปทำไม เขาก็กลับมาตกใจกับตัวเองนะครับว่า เออ ทุกวันนี้เขาก็อยู่ใน แหล่งของความสุขอย่างที่เขาเคยคิดเคยฝันไว้แล้วนี่นะ แน่นอนภาพแบบนี้มันไม่มีวันเกิดขึ้นนะกับคนที่เลี้ยงลูกไปวันๆเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อไม่เคยกลับมานั่งใคร่ครวญตนเองกลับมานั่งทบทวนตนเอง สองคำนี้เป็นคำที่สำคัญมากนะครับสำหรับคนเป็นคุณพ่อคุณแม่ในยุคสมัยนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่รู้สึกว่าตัวเองทำเต็มที่แล้วตัวเองเลี้ยงลูกดีพอแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีการกลับมาทบทวนตนเองกลับมา feedback ตัวเองอะเนาะ self-talk ตัวเองคุยกับตัวเองบ้างเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆเลยที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวเองได้มากขึ้นนะครับนี่ก็คือข้อหนึ่งนะข้อสองข้อสอง เอ่อมีวิธีหนึ่งที่ผมมักจะใช้กับคุณพ่อคุณแม่เสมอเลยนั่นก็คือการกลับมา ดูว่าความสุขของเรากับลูกอ่ะ มันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร วิธีการที่หนึ่งตะกี้ที่พูดไปเนี่ยมันคือการ รู้เรามันคือการรู้เรา วิธีที่สองมันคือการรู้เขาก็คือรู้ลูกอะเนาะเรารู้แล้วว่าความสุขของเราหน้าตาเป็นแบบเนี้ย และความสุขของลูกเรารู้หรือเปล่า หรือว่าเรารู้แต่เราเผลอลืมว่าเอ๊ะความสุขของลูกกับของเรามันไม่ intersect กันอ่ะมันไม่ทับมันไม่เหมือนกันมันเป็นความสุขที่คนละ คนละฝั่งไปเลยลูกลูกมีความสุขกับการที่มีชีวิตอีกแบบนึงแต่เราก็มีความสุขกับการที่อยากจะเห็นลูกเป็นอีกแบบนึง เออความสุขของเรากับความสุขของลูกมัน มันสอดคล้องนะครับมันไปในทิศทางเดียวกันหรือมันคู่ขนานกันไหมหรือว่ามันสวนทางกันเลยมันแยกจากกันหรือเปล่าความสุขของเรากับเขาอะครับมันมันอยู่ใน รูปแบบใด นี่คือคำถามที่เราอาจจะต้องกลับมาถามตัวเองด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่นเพราะไม่อย่างนั้นน่ะถ้าคุณรู้แต่ว่าความสุขตัวเองคืออะไรแต่คุณลืมแคร์และลืมใส่ใจความสุขของลูกหรือของคนที่อยู่รอบข้างคุณนะครับไม่ไม่ใช่แค่ลูกวัยรุ่นหรอกอาจจะรวมถึงคุณพ่อที่เป็นสามีคุณแม่ที่เป็นภรรยาของเราด้วยนะครับ ก็ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยดังนั้นกลยุทธ์หรือวิธีการในข้อที่สองนะครับที่ผมใช้กับคุณพ่อคุณแม่ในหลายๆเคสนะครับนั่นก็คือการกลับมา ทบทวนอ่ากลับมาดูกลับมาเปรียบเทียบกลับมากลับมาทำความเข้าใจกับความสุขของลูกด้วยแล้วก็เอาความสุขถ้ามันถ้าความสุขของเรากับลูกมันเหมือนก้อนสองก้อนเนาะลองหยิบความสุขของเราออกมาวางดู จากข้อแรกเราจะเราจะเห็นความสุขของตัวเราเนาะถ้าเรารู้เราเข้าใจตัวเราเราจะเจอแล้วว่าก้อนความสุขของเรามันหน้าตาเป็นยังไงถูกปะ เราก็หยิบมันออกมาวางคราวเนี้ยเราลองให้ความสำคัญลองมองลองใส่ใจกับความสุขของลูกถ้าเรารู้เขาเข้าใจเขา ยอมรับในความสุขของเขาเราจะค้นพบว่าเอ้ยเราจะมีเขามีก้อนความสุขหนึ่งเราก็หยิบก้อนความสุขนั้นออกมาวาง วางไว้บนโต๊ะ แล้วเราจะเห็นเลยว่าเออก้อนความสุขของสองคนเนี้ยสองสองก้อนเนี้ยมันรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมันเป็นพิมพ์เดียวกันไหมมันมีอะไรที่เหมือนหรือต่างกันหาจุดร่วมนะครับหาจุดร่วมสงวนจุดต่าง นี่คือการ อยู่กับพื้นฐานความสุขที่แตกต่างกันเพราะว่าแน่นอนนะครับลูกเราก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งนะเราที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งเช่นกัน ยกเว้นยกเว้นพ่อแม่หลายท่านที่คิดทันนะครับมีวิสัยทัศน์นะหลายคนผมเจอเลยก็คือมักจะเอาความสุขของลูกเนี่ยเป็นตัวตั้งแน่นอนอ่ะเออความสุขของลูกกับเรามันไม่เหมือนกันอ่ะมันคนละรูปทรงเลยเราเป็นความเราเป็นทรงกลมอ่ะลูกเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะฮะ ปรากฏว่าเขาก็ทำตัวเป็นดินน้ำมันทำตัวเป็นน้ำทำตัวเป็นของเหลวนะครับที่ปรับความสุขของตนเองให้ ไม่จำเป็นต้องเหมือนอ่ะไม่จำเป็นต้องเหมือนเขาหรอกแต่ว่าใกล้เคียงกับความเป็นเขามากที่สุดนะครับก็คือเอาความสุขของลูกเป็นศูนย์กลางนะเป็นหลักของการเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยก็ผ่านไปสองข้อแล้วนะครับซึ่งผมเชื่อได้เลยว่าคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเนี่ยอาจจะบางคนเคยทำนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับลืมคิดถึงเรื่องนี้ แต่มันเป็นกระบวนการที่สำคัญมากๆเลยถ้าคุณทำตามเนี่ยคุณจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงลูกแบบ ไม่สุขสุขดิบๆอีกต่อไปแล้วอะ ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่แบบ ไม่สุขแป๊บนึงแล้วก็ทุกข์นานๆแล้วก็กลับมาสุขแล้วก็กลับไปทุกข์อีกแล้วอะนะครับ คุณคุณจะค้นพบความสุขของตนเองเพราะคุณทำสองกระบวนการที่ว่าไป นะครับ อ่ะ กระบวนการที่สามนะครับไปกันเร็วๆเลยวันนี้นะครับ ข้อแรกที่ผมพูดไปตะกี้มันเป็นการรู้เราเนาะมันเป็นการรู้ตัวเรา ข้อที่สองตะกี้ที่พูดไปอ่ะมันก็เป็นเหมือนกระบวนการรู้เขา รู้จักลูกมากขึ้นเนาะรู้ความสุขของลูกหาความสุขของเขาให้เจอหยิบความสุขของเขาออกมาคลี่ดูซินะครับแล้วก็มาลองเปรียบเทียบกับความสุขเราว่ามันรูปทรงแตกต่างเหมือนกันยังไงนะครับ กระบวนการที่สามอันนี้สำคัญมากนั่นก็คือ เราอาจจำเป็นที่จะต้อง กลับมามองที่โลกใบนี้ ข้อหนึ่งมองเราข้อสองมองลูกข้อสามมองโลก มองโลกใบนี้ข้อที่สามคุณอาจจะต้องกลับมาดูว่า ไอ้ความสุขที่คุณวาดฝันไว้อะเป้าหมายในการเลี้ยงลูกที่คุณอยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เอ่อความสุขที่คุณรู้สึกว่าถ้าลูกทำอย่างนั้นแล้วคุณจะมีความสุขเนี่ย คุณลองมาดูบนโลกใบนี้ที่แท้จริงซิว่าสิ่งที่คุณคิดมันมี มันมันเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหน พ่อแม่หลายคนอาศัยการเลี้ยงลูกโดยไม่มองโลกใบนี้เลย ไม่มองความเป็นจริงของโลกใบนี้ไม่มองสัจธรรมของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปไม่มองความเป็นไปของโลกใบนี้นะครับแล้วก็ไม่เคยมองเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สัจธรรมความเป็นจริงความไม่เที่ยงแท้ของมัน เรามองแต่ตัวเองเรามองลูกแต่เราลืมมองโลกใบนี้ด้วยนะครับ ก็ก็มักจะทำให้เราอะเผลอเข้าใจผิดคิดว่าความสุขที่เราคิดความฝันความหวังหรือเป้าหมายที่เรามีกับการเลี้ยงลูกอ่ะ มันถูกแล้ว มันดีแล้วมันใช่แล้วแล้วมันก็โอเคแล้วมันเป็นในรูปแบบนี้จนเราบางครั้งนะครับหลงพ่อแม่บางคนที่ผมเคยเจอที่เคยโค้ชให้นะหลงหลงทางหลงตัวเองหลงหลงแบบหลงไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้ตัวเลยว่าเอ้าสิ่งที่ทำมาตลอดเนี่ย มันมันขัดกับโลกใบนี้นะมันขัดกับหลักสัจธรรมของโลกใบนี้อ่ะมันขัดกับโลกหลักกฎแห่งกรรมมันขัดกับหลักเรื่องของการเอาชีวิตเอาตัวรอดหลักเรื่องของการของการช่วยตนเองมันมันขัดกับโลกใบนี้ไปหลายกฎหลายอย่างมากๆเลยคือเขาลืมมองโลกใบนี้เขาคิดแต่ว่าเขาคือคนที่รู้จักลูกดีที่สุดรู้จักตัวเองดีแล้วก็เลี้ยงไปโดยไม่ได้มองโลกภายนอกนะครับดังนั้นผมเชื่อได้ว่าไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในเพจผมนะแล้วก็ที่ฟังดูไลฟ์สดหรือฟังย้อนหลังใน YouTube หลงทางเดินทางผิดเด็ดขาดอย่าเผลอคิดว่า ตนเอง อย่าเผลอคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองคิดถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะครับแล้วก็อย่าเผลอคิดว่าสิ่งที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองเป็นมันผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไป มันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับมองเราให้ออกมองลูกให้ขาดแล้วก็มองโลกประกอบกันไปด้วยเนี่ยคือสามการมองที่สำคัญมากๆเลยแล้วมองสามอย่างนี้ได้นะคุณจะมีความสุขกับการเลี้ยงลูกอ่ะคุณจะไม่มานั่งทุกข์สุขสุขดิบดิบอีกต่อไปแล้วผมเจอคำนี้บ่อยมากกับการให้คำปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะคือใน moment บางอย่างก็สุขอ่ะ moment บางอย่างก็ทุกข์ มันก็เป็นอย่างนี้อ่ะเสมอไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผมเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะลงก้มลงไปดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับวันนี้ เอ่อ ทำแม่ยอมรับความสุขของลูกได้ แม่ก็คงมีความสุขมากขึ้นใช่ครับผมถ้าเรายออ่าถ้าเราสิ่งที่แม่อุ๊พูดเนี้ยมันอยู่ในกระบวนการในข้อที่สองตะกี้เนาะข้อแรกก็คือเราเราหาความสุขของเราก่อนเรานิยามความสุขของเราให้ออกว่ามันคืออะไรเออข้อสองเราลองมองดูซิว่าความสุขของลูกมันคืออะไรพอมองเสร็จปุ๊บเราจะเห็นแล้วว่าความสุขลูกกับความสุขเรามันมีความต่างกันนะเออมันอาจจะมีความเหมือนกันบ้างแหละและมีความต่างกันบ้างปรับความสุขนะครับรักษา รักษา จุดร่วมของความสุขสงวนจุดต่างของความสุขนะครับถ้าเรายอมรับความสุขของลูกได้แม้ว่ามันจะไม่ตรงกับความสุขของเราเนี่ยเราก็จะเราคุณทำไปเรื่อยๆนะคุณจะค้นพบว่าคุณเป็นแม่ที่มีความสุขมากขึ้นแม้ว่าตอนแรกมันจะขัดใจตัวเองก็ตามนะ จำไว้เลย ถ้าอะไรก็ตามบนโลกใบนี้ที่เราทำเกี่ยวกับลูกแล้วเรารู้สึกขัดใจ แปลว่านั่นคือการกระทบอัตตาหรืออีโก้ของตัวเรา ซึ่งเป็นเรื่องดีที่จะทำต่อนะครับเป็นเรื่องดีที่จะทำต่อ ความสุขที่เห็นลูกได้ทำในสิ่งที่ชอบอ่าเนี่ยเห็นไหมถ้าคุณเข้าใจข้อแรกกระบวนการข้อแรกของตัวเองมองตัวเองขาดนะก็จะรู้เลยว่าเออพ่อแม่บางคนนะมีความสุขกับการ ที่เห็นลูกทำในสิ่งที่เขาชอบพ่อแม่บางคนมีความสุขกับการเห็นลูกเอ่อมีอนาคตที่ดีพ่อแม่บางคนมีความสุขที่เห็นครอบครัวเราแบบอบอุ่นมีความสัมพันธ์ที่ดีมากเลย ความสุขของแต่ละ คนมันไม่เหมือนกันจริงๆนะพ่อแม่เหมือนกันแต่ความสุขไม่เหมือนกันนะครับต่อให้พ่อแม่โรงเรียนเดียวกันก็ความสุขก็คนละแบบนะครับมันอาจจะมีบาง มีแพทเทิร์นของความสุขที่คล้ายคลึงกันบ้างนะครับแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะ เออ แม่อรไทยถามว่าทำไมลูกชอบหงุดหงิดใส่ เวลาเราโทรหาบ่อยๆเพราะเราทำงานไกลไม่ได้อยู่ด้วยกัน จะไม่โทรหาเลยก็ไม่ได้บางทีเราก็น้อยใจค่ะ จริงๆจริงๆคำตอบของคำถามนี้มีมีรายละเอียดที่ที่จำเป็นต้องรู้เยอะมากเลยนะครับเช่น หนึ่งคุณเลี้ยงเขามาแต่เล็กๆหรือเปล่าคุณมีเวลาให้กับเขาตั้งแต่เล็กๆมากน้อยแค่ไหนนี่คือปัจจัยข้อแรกเนาะข้อสองเวลาที่คุณโทรหาเขาอ่ะคุณคุยแต่เรื่องเดิมๆถามคำถามเดิมๆหรือเปล่าพ่อแม่ไทยชอบโทรไปแล้วก็ถามแต่ว่ากินข้าวหรือยังทำอะไรอยู่ลูกวันนี้เรียนเป็นยังไงบ้าง คือมันเป็น สามสี่ คำถามที่เป็นแพทเทิร์นเดิมนะครับไม่ต้องให้ลูกหรอกแค่ใครบางคนที่ที่ที่เราโทรไปหาแล้วลองให้ เราถามอย่างนี้ทุกครั้งเนี่ยมันก็จะดูน่าเบื่อนะครับสำหรับเขา มันมีปัจจัยหลายข้อมากแค่ผมพูดเนี่ยก็สองข้อแล้วเนาะ สามคุณเป็นแม่ที่พูดไม่เก่งไหม คุณเป็นแม่ที่หาเรื่องไร้สาระมาคุยกับลูกไม่ค่อยได้ไม่ค่อยเป็นหรือเปล่านะครับจริงๆการคุยกับวัยรุ่นเนี่ยต้องคุยเรื่องไร้สาระให้เยอะนะ เออเขาถึงจะอยากคุยกับคุณอยากฟังคุณนะครับมีหลายปัจจัยมากเลยแม่อรไทยอาจจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองก่อนนะใคร่ครวญตัวเองว่าเอ๊ะปัจจัยของเราเนี่ยมันมันมันมีอะไรที่ที่มันไปกระทบทำให้ลูกรู้สึก ไม่อยากคุยบ้างหรือรำคาญเราอ่ะแบบหรือบางทีปัจจัยอาจจะเป็นข้อสี่ก็ได้เราโทรไปทีเนี่ยมันเป็นจังหวะแบบจังหวะที่เขาแบบ ความสุขส่วนตัว จังหวะที่เขาเล่นเกมจังหวะที่เขาแบบอยู่กับเพื่อนจังหวะที่เขารู้สึกว่ามันไม่ได้อยากรับสายหรือเปล่า timing ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับลองทบทวนตัวเองดูมันมีหลายปัจจัยนะแม่นะ เอ่อคุณแม่ คุณแม่ คะสอนหรือเปล่าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ มีลูกวัยรุ่นค่ะยอมรับว่าเครียดมากเพราะทะเลาะกันตลอดบอกวิธียอมรับความสุขของลูกหน่อยค่ะ คุณแค่แค่ยอมรับตัวตนของลูกให้ได้อะแล้วคุณก็หยุดคาดหวังว่าลูกจะต้องเป็นดังใจคุณ พ่อกับพ่อแม่คนใดที่ทะเลาะกับวัยรุ่นตลอดนะมันจริงๆมี มีประมาณ สองสาม ปัจจัยแต่หนึ่งในปัจจัยที่ผมเชื่อได้ว่าอาจจะมีความคล้ายคลึงกับคุณแม่คสอนเนี่ยก็คือ บางครั้งที่เราทะเลาะกับเขาเนี่ยมันเป็นเพราะลึกๆเราคาดหวังให้เขาได้ดังใจเรา เรารู้สึกว่า เขาน่าจะทำแบบนั้นนะน่าจะคิดแบบนี้น่าจะทำแบบนู้นทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ทำไมเขาไม่ทำแบบนั้นนะครับคือ มันเป็นที่อัตตาหรืออีโก้ของตัวเราเนี่ยที่มันไปกระทบอัตตาของตัวเขาตัวตนของเราความอยากให้ลูกได้ดั่งใจ มันมันไปสร้างกระบวนการการทะเลาะกันนะครับดังนั้นถามว่าจะยอมรับในความสุขของลูกได้ไงคุณอย่าเพิ่งไปข้ามขั้นยอมรับความสุขของลูกคุณจะไม่มีวันยอมรับความสุขของลูกได้เลยถ้าคุณไม่ยอมรับในตัวตนของเขา ฟังดีๆนะความสุขเนี่ยมันเป็นแค่ก้อนเล็กๆแต่สิ่งที่ใหญ่กว่านั้นคือตัวตนครับ คุณไม่มีวันยอมรับความสุขของลูกได้เลยถ้าคุณไม่ยอมรับในตัวตนของเขา คุณไม่สามารถยอมรับได้ว่าโอ้โหลูกคุณเล่นเกมอ่ะชอบเล่นเกมถ้าคุณไม่ยอมรับข้อนี้ได้นะคุณไม่สามารถทำใจให้แบบเอ้ยยอมรับได้ว่าเอ้ยเด็กสมัยนี้มันก็เล่นเกม คุณจะไม่มีวันยอมรับความสุขของลูกได้เลยในข้ออื่นๆคุณไม่สามารถยอมรับได้ว่าลูกสมัยนี้มันแบบสมัยนี้เด็กไทยไม่ได้ตั้งใจเรียนเหมือนสมัยคุณแล้วโอกาสในการศึกษามัน มันการศึกษาเรามันไม่ได้ดีเลิศเลอถึงทำให้เด็กไทยอยากเรียนขนาดนั้น ถ้าคุณไม่สามารถยอมรับในตัวตนหรือความจริงสัจธรรมบางอย่างนี้ได้คุณไม่มีวันยอมรับในความสุขของลูกในเรื่องอื่นๆได้เลยนะครับก็ต้องยอมรับก่อนนะครับ ควรพาไปพบจิตแพทย์ไหมคะอาจารย์ ประเด็นไหนครับ ผมผมผมข้ามคำถามคุณแม่หรือเปล่าคือผมไม่เห็นคำถามของคุณแม่เลยผมเห็นแต่คุณแม่พิมพ์ข้อความล่าสุดว่าควรพาไปพบจิตแพทย์ไหมคะแม่ณัฐวดีนะครับถ้าผมข้ามคำถามไป อ บอกผมนิดนึงนะครับผมอาจจะข้ามไปต้องขออภัย นะครับเป็นเหมือนกันเลยค่ะเออยอมรับและเข้าใจธรรมชาติของลูกค่ะไม่เอาความคิดของตัวเองไปบังคับให้ลูกทำแบบที่เราต้องการใช่ ใช่ใช่ แม่ลินบอกว่าจริงค่ะยอมรับตัวตนของลูกถ้าไม่ยอมรับก็มีแต่ทุกข์นะครับโอเคจริงเลยนะฮะสวัสดีแม่นกครับแม่นกคิดถึงจังนะครับแม่นกน้องโนเบลนะครับ อ่ะโอเคขอบพระคุณทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับนี่คือสามวิธีการที่ควรกลับไปทำนะถ้าคุณอยากจะเป็นแม่ที่ เลี้ยงลูกวัยรุ่นอย่างมีความสุขอ่ะผมไม่อยากให้ทุกคนเลี้ยงแบบ สุขๆดิบๆอ่ะคือคุณสุขได้ สักพักหนึ่งคุณก็มีเรื่องทุกข์แล้วอ่ะ คุณทุกข์ได้แป๊บหนึ่งคุณก็กลับมาสุขมันขึ้นลงมันเป็นกราฟขึ้นลงอย่างนี้เสมอไปอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับมันแน่นอนมันมีสุขแล้วมันก็มีทุกข์แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือว่า เราต้องเรียนรู้วิธีการดับทุกข์ไงเออบางทีเราเองอาจจะมีมีมีบางอย่างที่ทำให้เกิดกระบวนการความทุกข์นั้นก็ได้นะครับลองทำสามขั้นตอนที่ผมบอกไปนะทวนอีกครั้งสั้นๆนะข้อหนึ่ง นิยามความสุขของตัวเองให้ได้ก่อนครับ มนุษย์พ่อแม่ส่วนใหญ่อยากมีความสุขครับแต่ถามว่าความสุขคืออะไรตอบไม่ได้ นิยามให้ได้ก่อนนะครับสอง ค้นหาความสุขของลูกด้วยสิ ความสุขของลูกคืออะไรบางคนยังไม่รู้เลย พอรู้เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณลองเอาความสุขของลูกกับความสุขของคุณมา มาวางดูตรงหน้าดูสิ หยิบมันออกมาวางดูมาคลี่ออกมาดู เออคุณอาจจะค้นพบว่าความสุขของลูกและคุณอาจจะไม่ไม่เหมือนกันก็ได้ก็รักษาจุดร่วมสงวนจุดต่างของความสุขนะครับแล้วก็ปรับความสุขของคุณนะครับลดอัตราตัวคุณให้ยอมรับในความสุขของเขาได้มากขึ้นทีละนิดก็ยังดี และกระบวนการที่สามก็คือลองมองลองถอยออกมาก้าวหนึ่งแล้วก็มองโลกใบนี้ดูครับโลกใบนี้มีสัจธรรมความเป็นจริงมีกฎแห่งกรรมมีมีสัจธรรมเยอะแยะมากมายที่มันแปรเปลี่ยนไป แตกต่างจากยุคสมัยเราแล้ว มันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง mindset อะไรที่เราที่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เข้ากับโลกยุคนี้เลยนะครับก็กลับมามองโลกเพื่อให้มันทันโลกมากขึ้น เราอาจจะค้นพบว่านิยามความสุขหรือหรือกระบวนการความคิดของเราเนี่ย เอ้ยมันมันมันช้ากว่าโลกใบนี้ มันเลยทำให้เราอ่ะมีความทุกข์กับการเลี้ยงลูกก็ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ อ๋อแม่ณัฐวดีบอกว่าลูกไม่ตั้งใจเรียนไม่ทำการบ้านติดโทรศัพท์มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องไปปรึกษาจิตนักจิตอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะจิตวิทยาหรือหรือจิตแพทย์อะไรขนาดนั้นนะคุณแม่ถ้าคุณแม่กลับมามองแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ กลับมามองโลกใบนี้คุณแม่อาจจะเจอเด็กวัยรุ่นบนโลกนี้ไม่มากพอ คุณแม่ก็ถ้าถ้าแม่เจอเด็กวัยรุ่นมากพอนะคุณแม่อาจจะค้นพบว่าเด็ก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ตั้งใจเรียนไม่ทำการบ้าน ติดโทรศัพท์ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันหัวฟู เป็นอย่างนี้ จะส่วนใหญ่เลยนะเป็นหลายคนมากคุณเชื่อไหมแม้กระทั่งเด็กคลาสปีของผมยังยังบางคนยังแบบ แรกๆมาก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยสิ่งที่คุณทำได้ไม่ใช่การปล่อยเฉยปล่อยวางแต่ก็ไม่ใช่การกล่าวโทษเขานะครับ สิ่งที่คุณทำก็คือคุณต้องพยายามสร้าง self-esteem นะครับสร้างการเห็นคุณค่าตัวเองให้กับเขา สร้างได้ยังไงมันสร้างได้โดยกระบวนการพาเขาไปทำงานต่างๆพาเขาไปเจอความสำเร็จของตัวเขาเองนะครับพาเขาไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นนะเนาะมันคือการพาเขาไปทำทั้งนั้นเลยมันไม่ใช่กระบวนการสอนผ่านคำพูด self-esteem ไม่เคยเกิดผ่านคำพูดนะครับดังนั้นคุณเลิกกระบวนการบ่นบอกสอนได้เลย ไปอาบน้ำสิลูกเนี่ยหัวเหม็นหมดแล้วอะไรเงี้ย คุณสบายใจได้เลยคุณพูดเท่าไหร่ให้ตายยังไง self-esteem ก็ไม่เกิดเขาก็ไม่ทำอยู่ดีนะครับอยากจะให้เขาทำเรื่องราวพวกนั้นมันต้องสร้าง self-esteem ทางอ้อมครับพอ self-esteem เกิด เขาจะกลับมารักและก็ดูแลห่วงใยตัวเอง มีเด็กคลาสฟรีของผมหลายคนนะ พอแบบ self-esteem เกิดแล้วก็โหกลับมาดูแลตัวเองแบบ ดูแลแบบเวอร์เกินเลยอะนะ ดูแลแบบเป็นหนุ่มเป็นสาวเลย ทั้งๆที่อายุยังน้อยๆนะครับ เพราะว่าเขา self-esteem มันมันมาแล้วไง มันถึงเวลาของเขาแหละ ก็ <laughs> บ้านนี้ก็เป็นค่ะบางวัน เออ นะครับแม่นกขอบคุณนะที่มาแลกเปลี่ยน จริงๆ มันเป็นทุกบ้านอะแม่นกเนาะ ถ้าเราถ้าเราทุกข์กับมันนี่ก็ จบเลยนะครับ แม่นกนี่ก็เป็นคุณแม่อีกท่านหนึ่งนะที่ น่ารักมากๆ เป็นต้นแบบของคุณแม่หลายท่านในคลาสปีของผมนะครับ ก็ ก็ยอมรับตัวตนของเขาให้ได้นะครับ แล้วก็เข้าใจตัวเอง เข้าใจ เข้าใจโลกใบนี้ด้วยนะ มองดูโลกใบนี้สามปัจจัยนี้แหละ ก็จะทำให้คุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงลูกอย่างมีความสุขนะครับ โอเคอวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ในค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ มีความสุขลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหาสองกระบวนการเอ้ยจริงๆสองคำนี้มันมาด้วยกันนะ ถ้าลูกคุณอยากให้ลูกวิ่งเข้าหาเนี่ยคุณต้องเป็นแม่ที่มีความสุข เป็นพ่อที่มีความสุข แล้วถ้าคุณอยากเป็นพ่อแม่ที่มีความสุข คุณก็กลับไปทำในสามข้อที่ผมบอกในไลฟ์ Facebook วันนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะหาเวลามาไลฟ์ Facebook กับทุกคนอีก อยากฟังเรื่องอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ทิ้งกันไว้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ลงคลาสหรืออยากจะสมัครคลาสออนไลน์ พรุ่งนี้ผมจะเข้าไปสอนแล้วนะครับ จะเข้าไปสอนเพิ่มอีกสี่บทนะ สี่วันติดต่อกัน ตอนเวลาหนึ่งทุ่มตรง รีบสมัครนะครับ สมัครในไลน์ทางการเท่านั้นนะครับ คอร์สออนไลน์มีชื่อว่าพิชิตใจลูกวัยรุ่น ขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ